สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ แปด หาร สอง วงเล็บ สองบวกสอง เท่ากับ หนึ่ง หรือ สิบหก กันแน่ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็น viral math problem มากเลยครับ ก็คือต่างฝ่ายต่างถกเถียงกันว่า เจ้าสิ่งนี้มันได้ หนึ่ง หรือ สิบหก กันแน่นะครับ เพื่อนๆคิดว่ามันได้ หนึ่ง หรือ สิบหก ครับ คำตอบก็คือ สิบหก นะครับ ทำไมถึงได้ สิบหก นะครับ ตามมาดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องทำวงเล็บก่อนนะครับ ก็คือ ก็คือ สองบวกสอง ได้ สี่ นะครับ ก็ให้ทุกคนมองมันอย่างนี้นะครับ ว่ามันคือ แปด หารด้วย สอง คูณ สี่ นะครับ ซึ่งบวกลบนะ ซึ่ง ขอโทษครับ ซึ่งคูณหารนะครับ ศักดิ์ศรีมันเท่ากันนะครับ ศักดิ์ศรีมันเท่ากัน ศักดิ์ศรีมันเท่ากัน แต่นะครับ เราต้องทำจากซ้ายไปขวานะครับ ย้ำนะครับ ต้องทำจากซ้ายไปขวานะครับ นั่นคือเราต้องทำการหารก่อนนะครับ ซึ่งจะได้ว่า แปด หาร สอง ได้ สี่ นะครับ แล้วก็มาคูณกับ สี่ นะครับ และ สี่ คูณ สี่ ได้ สิบหก นะครับ จึงจะถูกตามหลักคณิตศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ